เดิน โอ้ยแล้วมันตะไคร่ขึ้นไงมันลื่นถลายกันอาจจะง่ายกว่านี่ไง ไป <laughs> กูขอร้องแล้วมึงช่วยขยับมือหน่อยเถอะเดินดีเฮ้ยผมว่ามันต้องจังหวะป่ะมันต้องจังหวะมันต้องจังหวะครับซ้ายขวาซ้ายโอ้ซ้ายขวาซ้ายเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายฮันแน่ซ้ายขวาซ้ายฮันแน่ซ้ายขวาซ้ายเกมมันก็ไม่ได้ยากนะเอาจริงเอ้ยไม่ยากไม่ยากตรงนี้เหรอเฮ้ยผมว่าได้อยู่ ได้ปะ <laughs> เยอะ ห่างขนาดนี้ Yes Yes Oh my god มึงล้อกูเล่นมันเนี่ยอย่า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 ตกอย่าตกอย่าตก ไอ้เชี่ย เฮ้ย ลุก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  ลุก ไหลทำเชี่ยอะไรขนาดนั้นล่ะลุกขึ้นดี โอ้ยขอร้องลุกขึ้น โอเคหลายๆคนก็ค่อนข้างเซ็งที่แบบเอ้ยอยู่ๆพี่เอกไฟดับ คือยังไงวะได้ดูต่อไหมเนี่ยได้ดูต่อไหมไม่ได้ดูอีกอะไรเงี้ยคือผมก็เป็นห่วงเรื่องนั้นวันนี้มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าให้พูดตรงมันดูไม่ professional อ่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่ว่ายากๆอ่ะผมก็เคยผ่านมาแล้วด้วยซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆครับเรื่องง่ายๆครับ อันเนี้ยมัน หยุดได้อยู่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 ได้ปะ อยู่ได้อยู่ได้ได้เอ้ยหยุดหยุดอยู่หยุดอยู่หยุดอยู่เฮ้ยหยุดโอ๊ยหยุดได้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  เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน ก็อดซิลล่าบุกบ้านผมไม่เหี้ยก็อดซิลล่าไม่อย่านะ
สนุกกันใช่ไหมล่ะ ไปหาเต็มๆที่ต้นฉบับได้ ลิงก์อยู่ในเม้นต์ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากซับกันด้วยนะ